สวัสดีครับผม วันนี้ผมใหม่ เอ็ม เอ็น สาม พี นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับม สามสาม เรารักกันนะครับผม ก็มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับผม หนึ่ง ต้องเป็นคนไทยนะครับผม ต้องเป็นคนไทยชัวร์ๆเลยนะครับผม และเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม นะครับผม หรืออยู่ในระบบประกันสังคมนะครับผม สอง เป็น สอง ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม หรือเรียกง่ายๆว่าบัตรคนจนนะครับ สาม ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะนะครับผม โครงการเราชนะจะเป็นอีกโครงการหนึ่งของรัฐบาลนะครับผม สี่ ไม่มีเงินฝากในบัญชีเกิน ห้าแสน บาทนะครับผม ถ้าจริงๆแล้วถ้ามีเงินฝากในบัญชีเกิน ห้าแสน ก็จะไม่มีสิทธิ์นะครับผม แล้วก็วิธีการลงทะเบียนนะครับผม แน่นอนเราก็ทำการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ม สามสาม เรารักกันนะครับผม ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ และวิธีการยืนยันนะครับผม เราต้องยืนยันผ่านแอปเป๋าตังนะครับผม ซึ่งสามารถทำได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง ขอโทษครับ ขอโทษครับ และวิธีการยืนยันตัวตนนะครับผม ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ เริ่มทำได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม นี่คือวิธีการยืนยันตัวเองในกระเป๋าตังนะครับผม แล้วก็ระยะเวลาในการโอนเงินของรัฐบาลที่เขาจะโอนให้เรานะครับผม อ่า เงินที่จะโอนให้เราจะเข้าทุกวันจันทร์นะครับผม เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม เป็นงวดแรก งวดที่สองนะครับผม วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม แล้วก็งวดที่สาม วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ งวดที่สี่ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม โอนให้ สี่ ครั้ง ครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม จนครบ สี่พัน บาทนะครับผม ขั้นตอนในการใช้เงินนะครับผม เราสามารถเริ่มใช้เงินในการใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการที่เกี่ยวกับร้านค้าในโครงการของเราชนะนะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก็เป็นการ ใช้จ่ายผ่านโครงการต่างๆของรัฐบาลนะครับผมภายใต้โครงการเราชนะนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่ยัง สนใจจะรับเงินจากโครงการนี้นะครับผมก็เข้าไปดูได้นะครับผม เข้าไปค้นหาได้ ครับผมอย่าง วิธีการ ตรวจสอบสิทธิ์นะครับผมเราก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ม สามสาม เรารักกันนะครับผมสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองได้นะครับ ลองลองเข้าไปดูกันนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอบคุณนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทางช่อง เอ็ม เอ็น สาม พี ของเราด้วยครับผมสำหรับวันนี้ผมใหม่ เอ็ม เอ็น สาม พี ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ